ผู้ป่วยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในเวอร์ชันสองนี่เราจะเน้นเรื่องการแพร่กระจายไข้เลือดออกนะครับจุดที่มีความเสี่ยงเรื่องไข้เลือดออกนะครับแล้วก็ตำแหน่งมากของผู้สูงอายุนะครับผู้ที่พิการนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ที่ ต้องการผู้ที่ด้อยด้อยโอกาสในเรื่องของทางสุขภาพเนี่ยเข้าถึงตำแหน่งทางสถานบริการได้ครับ
แล้วในอนาคตนี่ตัวแอป Life Dee นี่จะมีโอกาสจะขยับขยายเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน
อ๋อแน่นอนครับจริงๆข้อมูลจากเชิงเชิงพื้นที่นะครับของทาง GISTDA มีอยู่เนี่ยนอกจากข้อมูลในเรื่องของเรื่องของการแพร่กระจายของทางไข้เลือดออกแล้วเนี่ยนะครับ สภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะครับแล้วก็ เวลามีเกิดโรคต่างๆเนี่ยเราก็จะดูเลยว่าการแหล่งมาของเชื้อโรคเนี่ยครับมันมีที่มาแตกต่างกันไปนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ประกอบกันแล้วเนี่ยทำให้เราพัฒนาได้นะครับรวมถึง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราจะแหล่งที่การให้บริการ สถานพยาบาลนะครับของทางประชาชนที่อยู่ใกล้บ้านนะครับก็จะทำให้เขาได้เข้าถึงสถานพยาบาลได้มากขึ้นครับ
ในส่วนของข้อมูลเชิงลึกและการร่วมมือกันของ GISTDA จากทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆงานพวกนี้เราต้องทำวิจัยร่วมกันนะครับทำวิจัยร่วมกันเพราะว่าGISTDA เองก็มีองค์ความรู้ด้านสาธารณสุข แหล่งที่มาของโรคนะครับโอกาสที่เกิดโรคนะครับประชาชนที่มีความเสี่ยงต่อโรคอยู่ที่ไหนนะครับตรงนี้ข้อมูลเหล่านี้เราไม่มีนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้พอมาลงในพื้นที่แล้วเนี่ยทำให้เราวิเคราะห์ได้เราใช้ เอ ไอ ใช้ Machine Learning ทำให้เราประมาณการความเสี่ยงของการแพร่กระจายของโรคนะครับได้ เราทำให้พัฒนาระบบได้ดีมากขึ้นครับ
สอบถามคุณหมอ
ครับ
ในส่วนของกรมอนามัยนะครับตัวแอป Life Dee เนี่ยมันสามารถนำข้อมูลมาช่วยในส่วนของการสาธารณสุขได้ยังไงบ้าง
ในส่วนของข้อมูลของ Life Dee เนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้หลายอย่างมากในในปัจจุบันในเวอร์ชันหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถจะใช้ข้อมูลนี้หนึ่งคือช่วยบอกประชาชนว่าสถานการณ์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มีผลกระทบกับเขาอย่างเช่นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของคลื่นความร้อนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลอย่างไรการพยากรณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรประชาชนจะได้มีการเตรียมตัวในการป้องกันและดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับอันที่สองคือเราใช้ในช่วยในการดูแลประชาชนว่าจุดตรงไหนเป็นส่วนที่เราต้องเข้าไปช่วยดูแลระมัดระวังแจกอุปกรณ์ป้องกันเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยทาง Life Dee เนี่ยช่วยเรื่องของการดูแลประชาชนเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่งครับ
ในส่วนของข้อมูลด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยทาง GISTDA เนี่ยมีส่วนช่วยกับกรมอนามัยได้มากน้อยขนาดไหนในเรื่องข้อมูล
ช่วยมากเลยครับแล้วก็สามารถที่จะเราเราสามารถจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาผนวกกับเรื่องของข้อมูลของผู้ป่วยของเราที่จะนำไปสู่เรื่องของการบอกว่า Atlas เรากำลังจะทำกระทรวงสาธารณสุขจะมีโปรเจกต์ที่จะทำเรื่อง Health Atlas ครับจะบอกว่าส่วนนี้ประชาชนที่มีการป่วยอยู่ตรงไหนบ้างการ locate เขาได้เฉพาะเจาะจงตำแหน่งได้ทำให้เขาเราเข้าไปช่วยดูแลเขาได้ดีขึ้นสามารถจะเข้าถึงบริการได้ดีขึ้นขยายบริการได้ถึงการวิเคราะห์หน่วยบริการของเราที่จะออกไปครับ
และสำหรับกลุ่มเฉพาะพวกกลุ่มเปราะบางพวกนี้นะครับมีส่วนช่วยได้ได้มากน้อยขนาดไหน
ในส่วนนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าในกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงสูงในการที่จะดูแลชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เขาได้รับข้อมูลล่วงหน้าในการที่จะพยากรณ์สิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นรอบๆตัวเขา วันนี้อากาศจะร้อนมาก เขาอาจจะต้องเตรียมตัวในผู้สูงอายุที่จะต้องเดินทางไปไหน อาจจะต้องวางแผนการเดินทางให้ถูกต้อง เรื่องของเสื้อผ้าใส่ให้ถูกต้อง เรื่องของมลภาวะทางอากาศไม่ว่าจะเป็น PM สองจุดห้า หรืออื่น ๆ เหล่านี้เนี่ยทำให้เขาสามารถจะป้องกันตัวเองและดูแลตัวเองได้ดีขึ้นครับ โดยเฉพาะในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังอยู่แล้ว เหล่านี้จะสามารถเตรียมตัวเรื่องของยาเรื่องของการเดินทาง สุดท้ายเรื่องของ ห้องปลอดฝุ่นที่เรามีรวมอยู่ใน Life Dee ด้วยเนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าเขาจะไปตรงไหนที่เป็นบริเวณที่ปลอดจาก ภาวะที่เกิดมี PM สองจุดห้า สูงกว่าปกติ เขาจะดูได้อย่างอยู่ได้อย่าง มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นครับ
แล้วในอนาคตทางกรมอนามัยนี่มีมีโอกาสที่จะ ร่วมมือกับทาง Life Dee เพิ่มในส่วนอื่นไหมครับ หรือว่ากับในส่วนแอปอื่นอะไรที่มีประโยชน์กับ
ผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือหนึ่งเรื่องของแอปพลิเคชัน ผมเข้าใจว่าเราพยายามจะรวมให้มันบูรณาการกันมากที่สุดจำนวนแอปไม่ต้องเยอะครับ แต่ฟังก์ชันควรจะครอบคลุม อันที่สองก็คือข้อมูลที่เรามีอย่างที่ท่านดรประกรณ์ได้พูดถึงแล้วคือข้อมูลในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็พื้นที่ของประชากร จะสามารถรวมกันกับข้อมูลของพื้นที่ที่เป็น GeoHealth ได้เป็นอย่างดี เราจะสามารถทั้งจัดวางบริการให้เหมาะสม ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในการดูแลตัวเอง พยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าเขาจะต้องดำเนินการกับชีวิตอย่างไร วันนี้จะต้องอย่างเหมือนที่ในคลิปที่ได้เห็นว่า วันนี้เขาออกไป จะเจออะไรบ้าง เขาจะต้องป้องกันตัวเองขนาดไหน ควรจะทำกิจกรรมหลักแค่ไหนครับ
จริงๆจะเสริมนิดนึงครับว่าจะให้ประชาชนลองทดลองโหลด Life Dee มาลองใช้นะครับ เพราะว่าจริงๆผู้จากประชาชนเนี่ยเกือบอยู่สูงสุด เราในฐานะผู้พัฒนาให้บริการให้ข้อมูลเนี่ยบางทีเราคิดว่าของเราดีสุดละนะแต่ถ้าประชาชนสามารถจะให้คอมเมนต์กลับมาว่าแอปของเราเนี่ยยังขาดตกบกพร่องตรงไหน ทางเราสองหน่วยงานยินดีทำงานร่วมกันนะครับเพื่อจะให้แอปพลิเคชันเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดประชาชนครับ
เห็นด้วยครับ
ครับก็อยากให้ ได้ครับ อนาคตนี่จะมีการพัฒนาในส่วนไหนยังไงบ้าง แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเข้ามาใช้บริการเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ทางไหนยังไงครับ
ครับจริงๆ ตอนนี้ Life Dee ท่านโหลดได้เลย ไม่เป็น iOS ไม่เป็นเอ่อของ Apple นะครับได้ทั้งคู่นะครับ เราโหลดใช้ได้เลยน้องๆที่เป็นนักข่าวผู้สื่อข่าวลองโหลดมาใช้ดูนะครับ แล้วคำอยากคำชมผู้สื่ออยากให้คอมเมนต์กลับมา เดี๋ยวพี่คำแนะนำว่าตรงนี้ขาดจุดนี้จุดนี้จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ อันนี้ก็อย่างที่เรียนคือกรมอนามัยก็กับเรายินดีพร้อมทำงานทำงานร่วมกันนะครับ
ขอบคุณมากโอเคครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพ insert ภาพนี้นะครับเก็บภาพนี้
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองรูปนะคะหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปแล้วนั่นด้วยนะครับโหลด Life Dee มาใช้ด้วยนะ
เดี๋ยวโหลดเลยค่ะ
เอาไหมเอาไหมออกไหม
เอาออกไป
ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ดีต้องโทษหมอไม่ใช่พี่นะ